อย่างแรกที่พวกคุณจะต้องรู้ก่อนเลยนะครับ ก็คือกราฟเคลื่อนที่ด้วยอะไรบ้างนะครับ กราฟเคลื่อนที่ด้วย Player นะครับ ก็คือผู้เล่นในตลาดนะครับ Time Frame ก็คือ ช่วงระยะเวลานะครับในการซื้อขาย และก็ Volume ก็คือปริมาณในการซื้อขายนะครับ เพราะฉะนั้น Player Time Frame และ Volume 3 สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ตลาดเนี่ยเคลื่อนที่กราฟทั้งหมดเนี่ยมันวิ่งนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่า นี่คือปัจจัยหลักนะครับ ปิดไมค์ด้วยครับ เสียงไมค์มอนิเตอร์มันเข้ามาที่หูผมครับ ถ้าคุณรู้แล้วนะครับว่านี่คือ 3 สิ่งหลักที่ทำให้กราฟมันเคลื่อนที่ คุณก็จะรู้ว่าที่เหลือทั้งหมดเป็นองค์ประกอบรอง หรือว่าเป็น environment ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น environment ทั้งหมดเลย เป็นปัจจัยแวดล้อมทั้งหมด ปัจจัยหลักมีแค่ player time frame และ volume เท่านั้นทำไมผมพูดอย่างนี้ นะฮะ ก็เพราะว่าสมมติเสาร์อาทิตย์นะครับ เกิดมีการยิงขีปนาวุธขึ้นมาวันเสาร์วันอาทิตย์ กราฟวิ่งได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะอะไรครับ player ไม่สามารถมี time frame ให้เล่นได้ volume ก็ไม่ปรากฏกราฟก็ไม่วิ่ง วันจันทร์ก็เป็น gap ก็แค่นั้น นะครับ เพราะเสาร์อาทิตย์ตลาดปิด ธนาคารปิดทั้งโลก ไม่มีที่รับออเดอร์ของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย เปิดตาราง trading hour มาครับ นี่คือ market hour นะครับ เป็นตารางของตลาดทั้งโลกนะครับ ที่มีการเทรดกันทั้งโลกนะครับ เราจะเริ่มกันตั้งแต่ตี 4เลยนะครับ ตลาดแรกที่เปิดมาก็คือตลาดออสเตรเลียครับ หลังจากนั้น7โมงนะครับ ก็จะเป็นญี่ปุ่น และ8โมงเป็นตลาดจีน ผมเรียกกรุ๊ปนี้ทั้งกรุ๊ปว่าตลาดเช้าครับ หลังจากนั้นเนี่ยตอนบ่าย2โมงนะครับ ก็จะเป็นตลาดหุ้นยุโรปนะครับ บ่าย3จะเป็นตลาด London Gold Exchange นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมจะเอาไปรวมกับตลาดจีนนะครับ เซตเนี้ยผมเรียกว่าตลาดบ่ายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปถึง1ทุ่มครึ่งนะครับ ตลาด COMEX อเมริกาเปิด และ2ทุ่มครึ่งตลาดหุ้นอเมริกาเปิด และก็ไปปิดตอนที่ตี 4นะครับ แล้วก็ไปเปิดใหม่ที่ออสเตรเลียวนอยู่อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตลาดมันถึงเปิดได้ ทั้ง 5 วันเลยนะครับ ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ 24 ชั่วโมง เพราะว่ามี ตลาดต่างๆในโลกเนี่ยทับซ้อนกันอยู่นะครับ ให้มารับออเดอร์ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็จะรู้เลยว่า อ๋อ ออสเตรเลีย เล็กนิดเดียว กราฟวิ่งได้ไม่เยอะ Player เล็ก player น้อยไง time frame ของเขาในช่วงเวลาการซื้อขายของเขาก็ซื้อขายกันเองอยู่ในออสเตรเลียน่ะ แล้วก็ volume ก็น้อย เพราะฉะนั้นจะมาหวังกราฟวิ่งเป็นพันสองพันจุด โดยไม่มี X factor หรือว่าเหตุการณ์สถานการณ์โลกเลยเนี่ย ถ้ากราฟวิ่งปกติในออสเตรเลียเนี่ยก็จะวิ่งได้ 300 จุด 500 จุดมากสุดละ นะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยมีการปิด position นะครับ แน่นอนนะครับ ก่อนที่จะเข้าตลาดใหญ่นะครับ ก็คือตลาดญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นช่วง6โมงครึ่งกราฟก็จะเริ่มนิ่ง พอ6โมง55กราฟก็จะเริ่มขยับแรง ถ้าเต็มไส้อยู่ก็จะมีการปิด position ก็จะ ดึงกลับนะครับทำให้เกิดเป็นไส้เทียนขึ้นนะครับไส้เทียนเหล่านี้จะเกิดขึ้นตอนไหน เกิดขึ้นตอนตลาดเปิดกับตอนตลาดปิดนะครับคำว่าตลาดเปิดตลาดปิดเนี่ยไม่ใช่ตลาดของแต่ละประเทศนะแต่เป็นของแต่ละ time frame ก็คือ H1 H4 หรือต่างๆนะครับซึ่งทั้งหมดเรามีอยู่ทั้งหมด 9 time frame นะครับอ่ะกลับมาที่พอร์ตครับ 9 time frame นะครับ 9 time frame นั้นเนี่ยก็จะมี time frame M1 ก็คือ 1 นาทีนะครับ 5 M5 นะครับก็คือ 5 นาที M15 ก็คือ 15 นาที M30 ก็คือ 30 นาที H1 ก็คือ 1 ชั่วโมง H4 ก็คือ 4 ชั่วโมง Day 1 ก็คือ 1 วัน Week 1 ก็คือ 1 week Month 1 ก็คือ 1 month มี 9 time frame หลักนะครับในการใช้เทรดนะครับ ซึ่ง time frame อื่นๆที่อื่นอาจจะมี 3 นาที หรืออาจจะมี 3 เดือนมีอะไร อันนั้นเป็นเรื่องรองแล้วนะครับ robot ไม่ได้ไปอ่านสิ่งเหล่านั้นนะครับ ผมจะบอกว่า 9 time frame นี้เนี่ยมีความสำคัญและสอดคล้องนะครับ M1 ก็คือแท่งละ 1 นาที M5 ก็คือแท่งละ 5 นาที M15 ก็คือแท่งละ 15 นาที ทุกๆ 15 นาทีเปลี่ยนหมดนะครับ M30 ก็คือแท่งละ 30 นาที H1 นะครับก็คือแท่งละชั่วโมง H4 ก็คือแท่งละ 4 ชั่วโมง Day 1 ก็คือแท่งละ 1 วัน Week 1 ก็คือแท่งละ 1 สัปดาห์ M1 มันเนี่ย1เดือนก็คือเดือนละแท่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราดู H1 อยู่นะครับก็คือแท่งละ 1 ชั่วโมงนะครับทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับก็จะเปลี่ยน 1 แท่ง ซึ่งในอีก 14 นาทีข้างหน้าแท่งต่อไปก็จะเกิดขึ้นนะครับนะฮะอันนี้ก็คือกราฟเคลื่อนที่ด้วย Player Time Frame Volume และทำไมผมชอบมาไลฟ์ตอนกลางคืน ทุ่มหนึ่งอ่ะก็ทุ่มครึ่งมันมีCOMEX อเมริกาไง มีตลาดทองคำอเมริกาเปิด2ทุ่มครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เอา Market Hour ขึ้นมาครับ จะเป็นช่วงกลางและช่วงท้ายนะครับของตลาด London Gold Exchange นะครับ และตลาดอเมริการวมกัน volume มันใหญ่นะครับ กราฟมันวิ่งแรงนะครับ ไม่เสียเวลาไปเทรดตอนบ่ายๆนะครับ ที่กราฟมันวิ่ง sideway นะครับ เก็บแรงเอาไว้ซัดทีเดียว ตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งถ้าคนอื่นเล่นคู่อื่นอย่าง EU อย่างเงี้ยคุณก็ต้องเล่นบ่ายโมงนะครับ เห็นไหมฮะ เพราะว่าตลาดหุ้นยุโรปมันเปิดตอนนั้นนะครับ คุณก็ต้องไปเล่นบ่ายโมงบ่ายสองช่วงนั้นนะครับ แล้วก็เลิกเล่นก่อน COMEX มา หรือเลิกเล่นตอนกลางๆ COMEX ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเทรดเดอร์แต่ละคนก็เทรดคนละคู่ GU คุณก็ต้องมาเล่นช่วงบ่ายๆนะครับ แต่ผมเทรดทองคำนะครับ ผมจะเล่นตอนกี่โมงก็ได้ แต่ผมเลือกเล่นในตลาดที่ดุที่สุดก็คือในช่วงที่มี player ที่ใหญ่ที่สุด Time Frame ที่มี volume สูงที่สุดนะครับ ก็คือในช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่1ทุ่มเป็นต้นไปจนถึงตี 3นะครับ นี่คือช่วงเวลาที่ผมเลือกใช้ในการเล่นนะครับ โอเคนะครับ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับทางบ้าน ทางบ้านเข้าใจไหมครับ ถ้าเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจมาหน่อยครับดูที่ทางบ้านว่าไงฮะทางบ้านว่าไงฮะ ทางบ้านเข้าใจไหมครับ ทางบ้านเข้าใจเพียงคำว่าเข้าใจนะครับโอเคนะฮะ ผมจะไปต่อเรื่องที่สำคัญแล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อ 1 กราฟเคลื่อนที่ด้วย Player Time Frame Volume ตลาดเปิด 24 ชั่วโมงอย่างไรเมื่อกี้ทุกคนเห็นกันหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดให้ดีว่าโอเคเราจะมาบอกว่าโอ๊ยกราฟวิ่งเยอะแล้ว500 จุดตอนตลาดอเมริกาไม่ได้นะฮะวิ่งได้เป็นพัน 2,000 3,000 ก็วิ่งได้นะครับด้วย Player นี้ Time Frame นี้ Volume นี้นะครับแต่จะให้มาวิ่งตอนตลาดออสเตรเลียตอนตลาดเปิดขึ้นมาโดยที่ไม่มี factor อะไรเลยที่เป็นปัจจัยอื่นนะครับแล้วจะให้ไปวิ่งเป็นพันๆจุดมันก็วิ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลหลักนะครับของการที่กราฟเคลื่อนที่ด้วย Player Time Frame Volume นะครับเรื่องต่อมาครับ เรื่องต่อมานะครับคุณจดเองนะครับผมไม่ได้บอกเรื่องไหน1 2 3นะครับสมมุติว่าเมื่อกี้นะครับกราฟเคลื่อนที่ด้วยอะไรนะครับเป็นเรื่องที่1นะครับ ผมขอกระดาษ2แผ่นผมหน่อยครับเอามาให้ผมหน่อยนะครับ Player Time Frame Volume นะครับโอเคนะฮะ3สิ่งนี้นะครับ3สิ่งนี้เป็น3สิ่งที่ทำให้กราฟเนี่ยเคลื่อนที่และวิ่งเมื่อคุณรู้แล้วคุณเข้าใจคุณเข้าใจจริงๆหรือเปล่าคุณเข้าใจลึกแค่ไหน คุณเห็นกราฟนี้เป็นภาพนั้นเลยไหมเหมือนที่ผมเห็นหรือไม่สวัสดี 2,500 คนใน Facebook ด้วยครับสวัสดีครับ คุณกำลังรับชมนะครับการเทรดสดของผมนะครับบนคู่ทองคำนะครับ ในเพจนะครับไม่ใช่ครับทฤษฎี2แผ่นผมครับ ในคู่ทองคำนะครับ นะฮะ ซึ่งตอนนี้นะฮะก็ตรงกับวันที่1พฤศจิกายนปี2023นะครับมี ADP Non-Farm นะครับการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมสหรัฐนะครับซึ่งคาดการโดยภาคเอกชนนะครับซึ่งตัวเลขจริงเนี่ยจะออกมาวันศุกร์นะครับศุกร์นะครับที่จะถึงนี้นะครับและตอนนี้นะครับคุณได้มาอยู่ในวันสำคัญนะครับ ของผมนะครับก็คือวันแรกของการเทรดภารกิจพิชิตกราฟ Traderist The Challenger ปั้นพอร์ต3ฟัน3ฟัน ฟันเหลือ3 C แล้วกู ปั้นพอร์ต 3,000 สู่ฝัน 10,000 ดอลลาร์ครับ นะฮะคุณเข้าใจแค่ไหนคุณเห็นภาพแค่ไหนนะครับว่าอเมริกามันใหญ่แค่ไหนมันมีประชากร380 ล้านคนคุณเห็นภาพแค่ไหนนะฮะเขามีรายได้ต่อหัวประชากรเท่าไหร่แล้วทำไมดอลลาร์ถึงเป็นค่าเงินที่ครองโลกนะฮะ เพราะอะไรนะฮะคุณต้องเข้าใจจริงๆนะครับเพราะว่าคำว่ากราฟเคลื่อนที่ด้วย Player Time Frame Volume เนี่ย มันดูเหมือนง่ายแต่มันลึกมากคุณต้องเข้าใจมันทุก dimension นะครับ ทุกมิตินะครับทุก perspective ทุกมุมมองนะครับเพราะฉะนั้นมุมมองไหนที่คุณสามารถมองได้เกี่ยวกับ Player คือผู้เล่น Time Frame เกี่ยวกับช่วงเวลาในการซื้อขายและ Volume คือปริมาณในการซื้อขายคุณจงมองลงไปแล้วเอามันมารวมกันและตอนที่มันมารวมกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ในการเทรดนะครับมันจะเป็นประโยชน์กับคุณในการเทรดนะครับ ซึ่งตอนนี้คนดูเยอะเหลือเกินนะฮะคนดูเยอะเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นกราฟเคลื่อนที่ด้วยอะไรคุณรู้แล้วเนาะไม่ใช่อยู่ดีๆมันจะวิ่งมันก็วิ่งนะครับแต่จริงๆแล้วทฤษฎีของเราคือจิตวิทยาเศรษฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับ volume เราเอามาถอดคำนี้กันก่อน จิตวิทยาก็คือจิตวิทยานะครับ ก็คือไม่ใช่สิ่งที่สามารถเข้าใจได้โดยปกติ แต่ต้องค้นลึกลงไปในจิตใจนะครับ หลังจากเราใช้จิตวิทยาเนี่ยไปอ่านนะครับ เศรษฐศาสตร์นะครับ ก็คือเกี่ยวกับเศรษฐกิจระดับมหภาคนะครับ ซึ่งไปมีความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับ volume ก็คือแท่งเทียนต่างๆ ที่เกิดเป็น pattern ต่างๆนะครับ และ volume ที่มีอยู่ในตลาดนะครับ ว่าตลาดต้องการอะไร นี่คือพื้นฐานเลยคือจิตวิทยาเศรษฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับ volume นะครับ ซึ่งตอนนี้เราดู H1 ซึ่งปกติเราดู H4 นะครับ H4 เป็น time frame ที่เล็กที่สุดที่ผมดู และใช้ในการ scalping แต่เราจะมาทำอย่างนั้นนะครับ ที่พอร์ต 3,000 ทันทีเลย ผมก็ทำได้ แต่จะมีประโยชน์อะไรล่ะ ถ้าผมทำไปแล้วพวกคุณไม่ได้ความรู้อะไรเลย มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมนะครับ ก็จะต้องสอนตัวเองวันนี้นะครับ และการที่ผมสอนตัวเองวันนี้ และทบทวนตัวเองในวันนี้ ด้วยทฤษฎีของตัวเองในวันนี้นะครับ คือการทำไปเพื่อที่จะให้พวกคุณได้รับรู้ไปด้วยกันนะครับ ใครเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดอยู่ พิมพ์คำว่าเข้าใจครับ แม้ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน คุณจะเคยดูคลิปผมมามากแค่ไหน คุณจะร่วมกันเทรดกับผมมามากแค่ไหนนะฮะ วันนี้พวกคุณก็จะต้องกลับมาเริ่มนับหนึ่งกับผมใหม่นะครับ เพราะว่ายังไงมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่ทำมันเนี่ย คุณก็จะไม่สามารถที่จะแข็งแรงได้ รากฐานคุณจะไม่แข็งแรงนะครับ โอเค เรื่องต่อไปนะครับ เรื่องที่ 1 จบไปแล้วนะครับ กราฟเคลื่อนที่ด้วยอะไรนะครับ Player Time Frame Volume นะครับ